เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุลม กุมภ์เมถุนตุลที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-10 กันยายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ สำหรับ part คนโสดนะ สถานการณ์ความรักของคุณ คิงถ้วย 7ถ้วย 3เหรียญ คนโสดเหมือนจะมีอะไรเข้ามามากกว่าหนึ่ง คุณจะได้มี choice มีตัวเลือกเข้ามามากกว่า1ตัวเลือก นะคะ มากกว่า1ตัวเลือกมากกว่า1คน มองว่ามีการเปิดใจก็มากกว่า1คนในการที่จะพูดคุยนะคะ หรือศึกษาหรือลองเปิดอกเปิดใจก็ได้สักอย่าง แต่เหมือนคุยไปคุยมาคุณแอบรู้สึกว่ามันวุ่นวายอ่ะ มันมีใครสักคนหนึ่งในที่นี้นะคะ ที่เป็น choice เนี่ย ทำให้คุณรู้สึก หงุดหงิด วุ่นวาย คุยเหมือนจะคุยดี แต่ก็คุยไปคุยมามันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น1คนหรือทั้ง2คนเลยก็ได้ หรืออาจจะมี choice ที่มากกว่านั้นนะคะ แล้วรู้สึกว่าคุณเองอะ ก็พยายามที่จะคัดสรรแล้วนะ คุณพยายามที่จะคัดสรรแล้วนะคะ ที่จะคุยกับใครที่เข้ามาเนี่ย เพราะคุณก็มี standard ของคุณ คุณช่างเลือกพอสมควรเลยนะ คุณช่างเลือกพอสมควรเลย อย่างที่บอกแหละว่า จังหวะแรกอะค่ะ มันไม่มีใคร แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาเร็วขนาดนั้นน่ะนะ พอคุยไปเรื่อยๆ มีสถานการณ์ มีปัจจัยใดๆเข้ามาเลยทำให้ได้เห็น True Color ของคนคนนั้น หรือตัวตน อีกแบบหนึ่งที่เป็นตัวตนจริงๆของเขาอะค่ะ ออกมา ทีนี้ขอดู คนที่เด่นที่สุดนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักคนโสด ที่เข้ามาเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ความรักเขา 7ดาบ มาใบแรกก็ อึ้งละ อึ้งไปอีก ไนท์เหรียญ 10ดาบ ควีนเหรียญ แล้วก็ High Priestess ชัดเลย สำหรับคนคนนี้ ในที่นี้นะคะ คนที่เด่น จะเป็นชาวธาตุดินและชาวธาตุน้ำ มังกรพฤษภ หรือกันย์ มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ นะคะ เกี่ยวกับคนที่เข้ามานะ แต่คนคนนี้ธาตุดินเด่นมาก คือเขามีใครอยู่แล้วอะ เขาแอบใครมาคุยนะคะ เขาแอบใครมาคุยแล้วเขาพยายามที่จะปกปิด ปิดบัง ไม่ให้เรารู้ และก็ไม่ให้ ฝั่งของเขาอะค่ะ คนของเขารู้ แต่เหมือนว่า ก็จะรู้นั่นแหละ คนของเขาจะได้รู้นะคะ แล้วก็จะมีประเด็นกันซึ่งไม่ได้ใช่นิดหน่อยเลย ประเด็น ใหญ่พอสมควร เหมือนเขาดึงคุณเข้าไปในสตอรี่นี้โดยที่คุณไม่ได้รับรู้อะไรมาก่อน แล้วก็คุณก็ไม่ได้ตั้งใจ ด้วยซ้ำนะคะ คือตัวเขาแหละ ที่ดึงคนนั้นคนนี้เข้ามาให้มันวุ่นวายในความสัมพันธ์ที่ลึกลับซับซ้อน ซ่อนเงื่อน ซ้อนไปซ้อนมาอีลุงตุงนางแบบนั้น แต่เหมือนกับว่า เหตุการณ์วุ่นวาย เหตุการณ์รุนแรงในฝั่งเขา ก็เหมือนจะเคลียร์กันได้นะ ในแท้ที่สุดอาจจะเกิดขึ้นมาแล้ว ก่อนหน้านั้น จนชินกันไปแล้วมั้ง แต่ว่า มันก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆ แล้วเขาก็พยายามที่จะปิดบังคุณ แล้วก็ปิดบังอีกคนนึงว่าโอเคไม่ได้คุยกันแล้วนู่นนั่นนี่ นะคะ <coughs> แล้วมีโอกาสสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวายใจ แล้วก็หงุดหงิดโกรธมาก ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับรู้ตรงนี้เกี่ยวกับคนคนนี้ แบบนั้นแหละ ต่อไปนะคะ เรามาดู3ใบนี้สิ จะว่ายังไง รักซ้อนมาเลย เป็นความรักที่ครอบครองไม่ได้ เขาก็จีบเป็นงานอยู่นะ วิธีการของเขานะคะ วิธีการพูดคุยนะ การให้ความหวัง การพูดคุย มีความเป็นงานอะ เป็นเจ้าชู้แบบเป็นงานมากๆนะคะ เป็นงานมาก แต่สุดท้ายมันก็ไปไม่ได้นะคะ ก็ต้องหันหลังกันไป ระหว่างคุณกับคนคนนี้เหมือนไม่ได้คุยกันต่อแหละ สุดท้ายก็ต้องแยกไป เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ รักซ้อนอะนะ ทีนี้ขอดูความคิดความรู้สึกคนคนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ชอบเลยแหละ ดูจะชอบคุณมากนะคะ ชอบคุณมาก เขาชอบ คุณดูเป็นคนที่ ไม่ได้ อ่อนแอ เขารู้สึกว่าในสายตาเขาคุณเป็นคนที่มีความเก่ง คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความชัดเจนในตัวเอง คุณมีความแข็งแกร่งอะ คุณไม่ใช่เป็นคนที่อ่อน คล้อยตามอะไรได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่มีความสดใส มีความเป็นตัวเอง ไม่เฟก ด้วย มันก็เลยเป็นอะไรที่ท้าทาย ท้าทายก็รู้สึกว่า ชอบ นะคะ ตกหลุมรัก แต่ยังไงล่ะ เขาก็ไม่ได้เลือกเราอยู่ดีในท้ายที่สุด อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นความรักที่มันไม่ถูก มันไม่เลิศมาตั้งแต่เริ่มด้วยซ้ำนะคะ โอเค ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง The Empress 6ไม้เท้า อย่างที่บอกเลย คนคนนี้เป็นงานเกิน คนคนนี้เป็นงานเกินนะคะ เป็นงานมาก นะคะ เขามีวิธีการพูด วิธีการจีบ วิธีการที่จะ โน้มน้าวใจคุณ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ทำให้เขาดูเป็นคนดี อะไรเงี้ย ซึ่งคุณอาจจะมองว่า เฮ้ย เขาก็ดูเป็นคนให้เกียรตินี่ ดูเป็นคนมีมารยาท เป็นคนให้เกียรติก็น่าสนใจ พอสมควรเลย ก็ถือว่าเป็นสเปคด้วยซ้ำ นะคะ แต่สิ่งที่ ทำให้คุณเปลี่ยนใจหรือมองเขาใหม่ก็อย่างที่บอกตามสถานการณ์ ฝั่งคุณเลยก็คือ มันมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกสับสน แล้วก็หงุดหงิด วุ่นวาย เป็นปัญหาขึ้นมา คุณเลยทำให้เขาได้เห็นอีกภาพหนึ่งที่เป็นความเป็นจริงเกี่ยวกับคนคนนี้ เลยทำให้คุณรู้สึกแล้วก็มองเขาเปลี่ยนไป นั่นเอง โอเค ต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะ บทสรุปคนโสด และไพ่แนะนำ 10 ดาบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่หักหลังอ่ะ แล้วก็เริ่มด้วยคำโกหก หลอกลวงความไม่จริง แต่หมายถึงแบบว่า มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ คือถ้าเรารู้เร็ว นึกออกไหม เราไม่หลวมใจ เราไม่เอาใจลงไปเล่น การสูญเสียคนแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่คุณแพ้เลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้คู่ควรที่จะ ได้รับ ความรัก จากคุณนะคะ เลย ด้วยซ้ำ โอเค อีกสำรับหนึ่ง เหมือนว่าคนโสดธาตุลมอาจจะต้องมีสติ มีสติกับการที่คนเข้ามาจีบ นะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณต้องปิดใจนะ ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยทุกคนที่เข้ามาในตอนนี้ก็คือไม่ดี ไม่ใช่ อย่างที่บอกมันมีเข้ามามากกว่า1คน เหมือนเข้าคัดเลือกเนี่ย2คนแต่ที่เราเปิดไปคือคนที่เด่นที่สุดกับสถานการณ์ของคุณ ข้างต้นตรงนั้น นะคะ จีบฉ่ำคำหอมเลยเป็นงานมากอย่างที่บอกแต่ยังไงก็ตามมันยังอยู่ในจุดที่คุณไม่ได้ถลำลึก ขนาดนั้นเร็วขนาดนั้นนะคะ มองว่าคนคนนี้ไม่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์ของคุณนะคะโอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ มาเริ่มกันที่สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณ สองไม้เท้า The Fool Hermit Queen ดาบ แล้วก็5ดาบนะคะ ความรักทางไกลเด่นมาก ความรักทางไกล ความรักโลกออนไลน์ ความรักจากแอปพลิเคชันใดๆ บวกถึงอาจจะมีตัวเลือกร่วมด้วยนะคะ ในบางคน ช่วงนี้มันเป็นช่วงของการแบบว่า นี่คือคนที่มีคนคุยจริงๆหรอ เพราะจากหน้าไพ่ก็คือฟีลเหมือน เหงาอะ กว่าคนโสดด้วยซ้ำ คือมีคนคุยเหมือนไม่มี บางทีก็รู้สึกว่างเปล่า บางทีก็รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยได้คุยกัน ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่าง คุณเองก็รู้สึกว่าการเติมเต็มมันก็ไม่ค่อยจะ fulfill อะ ใน ลักษณะของการพูดคุย เหมือนคุยกันไปงั้นๆ สวัสดี กินข้าวหรือยัง ทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่จำเจ นะคะ แล้วคุณจากสถานการณ์ของคุณ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ยัง เหมือนมันไม่ได้อินด้วยแหละ เราก็เลยอาจจะเป็นฟีลรู้สึกเริ่มจะเฉย จน ปลายไตรมาสคุณอาจจะเลือกตัดคนคนนี้ออก หรือค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆห่าง ค่อยๆถอยห่างกันไปเรื่อยๆ จนเลิกคุยกันในที่สุด คนคนนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง คนที่คุยกับคุณ คนที่ดิวด้วยนะคะ สถานการณ์ของเขา เป็นยังไง คิงดาบ 3ดาบมาเลย รักซ้อนมาอีกละ ตัวเลือกมาอีกละ คนต่างชาติ ชาวต่างชาติ ความรักทางไกล นะคะ อย่างที่บอกเลยเมื่อกี้คือ ความสัมพันธ์ สถานการณ์ฝั่งเขามีลักษณะของ ตัวเลือกนะคะ เป็นรักซ้อนอยู่ เป็นคนคุยที่มีมากกว่า1คน เหมือนเขาจะมีการแพลนในการเดินทางนะคะ ไปเที่ยว กับ คนที่เขาดิวกันอยู่ นะคะ แล้วก็จากสถานการณ์เนี่ย เหมือนถ้าคุณ เดินออกมา หรือคุณเลือกที่จะตัดจบไม่ไปต่อถอยห่างกันมาเรื่อยๆ เขาก็ดูแบบไม่ได้อะไรมาก เขาก็ไม่ได้ตามอะไรมากมายนะคะ ก็คืออยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เลย อะไรอย่างเงี้ย คือค่อยๆห่างกันไปจน มันอาจจะไม่ได้มีความผูกพันกันมากด้วยแหละ ฉะนั้นแบบเธอจะทำอะไรก็ทำ ฉันจะทำอะไรก็ทำ มันเหมือน ปล่อย ใช้ว่าปล่อยแล้วกันนะคะ ฝั่งเขาก็ปล่อย ฝั่งเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรละ มันก็ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ โอเค 3 ใบ ชื่นชมยินดีกับเขานะคะ เราอาจจะมาก่อนหรือคุยกับเขาหรือเป็นตัวเลือกหรือเป็นอะไรก็ตามนะคะ แต่มันอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนเขากำลังจะ บิวความสัมพันธ์กับอีกคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นตัวเราที่โอเคยินดีด้วยแล้วเราก็เดินออกมาอะไรอย่างนั้นน่ะ ตอนแรกคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าต่างคนต่างทำกิจกรรมของตัวเอง มีความสุขในมุมของตัวเองแล้วเราก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย จนด้วยความที่ ดีฟ มันไม่ได้ดีฟกันด้วยแหละ ในความรู้สึกใน inner ของทั้งสองคนน่ะนะ มันก็เลยกลายเป็นมิตรภาพ เหลือเพียงมิตรภาพ ใช่ โอเค ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไง ควีนถ้วย 9 ไม้เท้า 6 เหรียญ มันเป็นเหลือเพียงความเอ็นดูอะ ความรู้สึกเอ็นดูเหมือนพี่น้อง เหมือนเพื่อนนะคะ แต่ไม่ได้รู้สึกเป็นความรัก หรือไม่ได้มีความรู้สึกว่ามากพอในลักษณะของความรัก เคยชินไปแบบนี้ หรืออิน คือความรู้สึกเขาอะค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ Chemistry หรือ Passion น่ะ มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นที่จะก่อตัวเป็นความหลงใหล เป็นในเรื่องของความรู้สึกเชิงชู้สาวแบบคนรักหรือหลงใหลแบบนั้น แต่ว่าจะเป็นในลักษณะของมิตรภาพซะมากกว่านะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Strength คุณก็รู้สึกว่าเขาก็ดูนิ่งๆอะ เขาก็ดูนิ่งๆ เฉยๆ เขาไม่ค่อยตาม เขาไม่ค่อยหวาน เขาไม่ค่อยอะไร ลึกๆในใจเหมือนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคำตอบมันคืออะไรในความสัมพันธ์นี้ หรือคำตอบในความรู้สึกเขาคืออะไร แต่เราอาจจะยังเผื่อว่าอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็ยอมที่จะปล่อย เลือกที่จะปล่อย เพราะคุณก็ไม่อยากจะเจ็บ ไม่อยากจะเสียใจ หรือมานั่งจมกับความรัก หรือการรอคอย หรือการต้องอย่างนั้น อย่างโน้น อย่างนี้ในความสัมพันธ์ หรือพยายามที่จะ get attention จากเขา คุณไม่ได้คาดหวังละ คือห่างกันมาเรื่อยๆ ห่างกันมาเรื่อยๆ คุณก็ไม่ได้คาดหวังให้เขาได้ตามอะไรแล้วล่ะ ก็คงจะปล่อยกันไป ทำใจ ฟีลว่าทำใจละ บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ สองไม้เท้า manifestation นะคะ คุณอาจจะ มีการ manifest เกิดขึ้น คุณลอง manifest หาคนใหม่ดูสิ อาจจะเข้ามาอีกนะคะ ผ่านโลกออนไลน์ เป็นความรักทางไกล โลกออนไลน์เด่นมาก แอปพลิเคชันลองดู มีโอกาสเข้ามาอีก หลุดจากคนนี้เดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามานะคะ ช่วงนี้เหมือนว่าพลังการ manifest ของคุณค่อนข้างที่จะรุนแรงนะ ค่อนข้างที่จะเลิศเลย เลยล่ะ ก็ลองดูลองดู นะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบว่า แนะนำนะคะ คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณไม่อยากไปเสียเวลากับคนที่ ไม่ได้ยื้อไม่ได้ตาม ไม่ได้ต้องการเราขนาดนั้นน่ะ คุณเลยเลือกที่จะเดินออกมาได้ง่ายหน่อยนะคะ Finance and Career ช่วงนี้ ตัวคุณอาจจะโฟกัสในลักษณะของการงานไปก่อนนะคะ โฟกัสในลักษณะของการงานไปก่อน ฮีลใจตัวเอง ไม่ได้เจ็บรุนแรงมากนะ จากสถานการณ์หน้าไพ่ความรู้สึกของคุณหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ดูแล้ว ไม่ได้เสียใจมากขนาดนั้น คือทำใจไหมแล้วมันเริ่มแบบโอเคปล่อยวาง ปล่อยชิล ไม่ใช่ก็ปล่อยละกัน เดี๋ยวก็มีคนดีๆเข้ามานะคะ manifest ไปค่ะ เดี๋ยวคนใหม่ที่ดีก็จะเข้ามานะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ชาวธาตุลม คนมีคู่ สถานการณ์ความรัก Judgment ค่ะ King ดาบนะคะ The Sun Emperor ไพ่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย 3 ไม้เท้า นะคะ การได้เปิดเผย เปิดอกเปิดใจคุยกันก็ได้นะ บางคนอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างในใจ อยากจะเคลียร์นะคะ ก็มีโอกาสได้เคลียร์กัน แล้วเป็นการเคลียร์กันที่ดีด้วยนะ ผลลัพธ์ค่อนข้างดีนะคะ แต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของความร้อน ของอารมณ์ของเราที่บางทีมันจะนิ่งบ้าง มันไม่นิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ผลโดยรวมออกมาดี เปิดอกเปิดใจพูดคุยกัน นะคะ หรือสิ่งที่เป็นความลับจะถูกจะเป็นความลับเนี่ยจะถูกเปิดเผย แต่เป็นการเปิดเผยไปในเชิงที่ดี เป็นข่าวดีอะนะคะ เป็นข่าวดี เป็นในเชิงที่ดี เป็นสัญญาณที่ดี นะคะ ช่วง 10 วันนี้นะคะ ความสัมพันธ์ เอาอยู่นะ ค่อนข้างเอาอยู่ ไม่ได้มีอะไรให้คุณต้องมานั่งกังวลมากมาย นะคะ คุยกันเคลียร์กัน แฮปปี้ดีดา กลับมาเป็น Family เป็นคนรักที่ดีกันเหมือนเดิมนะคะ ส่วนปลายไตรมาสนะคะ สักวันที่ 90 ประมาณนี้ มันไม่เชิงว่าห่างหรอก ไม่ได้เชิงว่าห่าง แต่เหมือนกับว่า มันเหมือนกับคุณอาจจะโฟกัสจากอื่นด้วยนะคะ โฟกัสอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นการโฟกัสอย่างอื่นที่เราก็ happy กับสิ่งนั้นอะเหมือนจัดการความสัมพันธ์ happy แล้วฉันก็อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเรื่องของฉันบ้างนะคะ ฝั่งคนรักเป็นยังไง 1ไม้เท้า 5ไม้เท้า The Lovers นะคะ Knight ไม้ แล้วก็ 10ไม้เท้า ฝั่งของเขา จะว่า happy เขาก็ happy แหละ แต่ด้วยความที่เขารู้สึกว่าโอเคเรื่องยุ่งเหยิง เรื่องความไม่เข้าใจ คือเขาอาจจะกลัวด้วยแหละว่าการมาเปิดอกเปิดใจคุยกันเนี่ยจะทะเลาะกันหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกัน อาจจะมีแบบ หงุดหงิดในใจหรือมีความกังวลบ้างเล็กน้อยในสำหรับฝั่งเขานะคะ แต่จบด้วยสวยค่ะ The Lovers Happy นะคะ อาจจะชวนเดทนะคะ มีการชวนเดทหรือชวนกินข้าวดินเนอร์เป็นสถานที่ที่แบบว่า แอบโรแมนติกนิดนึง แต่ช่วงปลายไตรมาสเนี่ยอย่างที่บอกเลย3ไม้เท้าก็คือตัวคุณอาจจะโอเค happy เรื่องความรัก แล้วอยากจะทำนั่นทำนี่ในชีวิต ก็เลยไม่ได้ โฟกัส คนรักขนาดนั้น เลยอาจจะทำให้เขารู้สึกอุ๊ยฉันทำอะไรผิดอีกแล้วเนี่ยเธอดูห่างเหินหมางเมิน ไม่พึงพอใจอะไรฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยคิดมากเกินนะคะทั้งที่ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้มีอะไรเลยในกอไผ่ โอเค มาดู3ใบนี้สิ แฮปปี้ ก่อนหน้านั้นน่ะคุณกับเขาเหมือนจะมีการแบบมีประเด็นน่ะจากหน้าไพ่นะ ก่อนหน้าเนี้ยก่อน10วันเนี้ยมีประเด็นโทษกันไปโทษกันมาฉันไม่ผิดเธอผิดฉันไม่ผิดเธอผิดมันเลยทำให้มีระยะห่างแต่สุดท้ายก็กลับมาเปิดอกเปิดใจกลับมาเคลียร์ใจกันกลับมาคุยกันแล้วมันก็แฮปปี้นะคะนั่นเอง เปิดใจ ที่แปลว่าเปิดใจที่ไม่ได้แปลว่าหยิบมาทะเลาะนะ โอเค ไปต่อ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะเป็นยังไง4ดาบ6ไม้เท้า2ดาบคือเขาก็แอบกลัวนะ คือเขาเป็นคนที่ บางทีเวลาที่คุณแบบเรียกคุยอะไรเงี้ยเขาก็กลัวว่า คุณจะโมโหอะไรอีกไหมหรือคุณจะหงุดหงิดอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะเขารู้สึกว่าบางทีคุณก็เป็นคนที่ชอบเอาชนะในความคิดเขา เขาว่าคุณเป็นคนที่ชอบเอาชนะอยู่พอสมควรหรือชอบประชดอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าครั้งนี้ในการเปิดใจคุยกันแล้วผลลัพธ์มันออกมาดีเขาก็แปลกใจในตัวคุณนิดนึง แต่มันก็เป็นผลดีนะ มันเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันน่ะ ไม่ต้องไปโฟกัสว่าเฮ้ยเขาแบบมองเราอย่างนั้นอย่างนี้ แต่แค่มองผลลัพธ์มันก็โอเคก็คือพอนะคะ โอเคก็คือเลิศละ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ไหนดาบ โอ้ ต่างคนต่างแบบไอ้นี่จริงๆนะคะ คือคุณก็รู้สึกว่าเขาก็อีโก้อะ เขาก็อีโก้มาก ไม่ค่อยยอมใคร แล้วก็ไม่ค่อยแบบยอมรับคำพูดของตัวเอง ไม่ค่อยยอมรับในเหตุผลคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณหมั่นไส้เขาอะ หมั่นไส้มากๆนะคะ อยากหยุม อยากจะหยุมสัก อยากหยุมหัวสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย บางทีหงุดหงิดเขาไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความหมั่นเคี้ยวกันอะ ลิ้นกับฟันนะคะ คู่คุณคือลิ้นกับฟัน แต่สุดท้ายก็อยู่กันได้ บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ 10 ดาบ ช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่มีปัญหามันผ่านไปละ นี่คือจุดใหม่ละที่มันกำลังจะดีขึ้นนะคะ จากก่อนหน้านี้ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหา ก่อนหน้านี้มีปัญหา หลังจากนี้เริ่มจะดีขึ้น ความรักความสัมพันธ์เหมือนไพ่บอกว่าให้เติมหน่อยไหม ช่วงเวลาดีๆอ่ะ เติมหน่อยไหม เติมแบบว่า บรรยากาศ ความโรแมนติก เติม passion ในความสัมพันธ์หน่อยไหมนะคะ attraction Let your friend help you นี่ไง Keep an open mind ปรึกษาเพื่อนนะคะ ที่คุณไว้วางใจนะ เพื่อนที่คุณไว้วางใจจริงๆ อาจจะเข้ามาให้คำปรึกษากับคุณ แนะนำโน่นนั่นนี่ก็ฟังไว้บ้างนะคะ อาจจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะคะ ให้กับคุณในความสัมพันธ์ แล้วก็ keep an open mind ในที่นี้น่าจะหมายถึงในช่วงของการเปิดใจ พูดคุยกันนั่นแหละ คือเข้าใจในตัวเขา แล้วเขาก็ต้องเปิดใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่คุณฝ่ายเดียว คือการเปิดใจซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อที่จะเข้าใจ มากกว่าที่จะคาดหวังในอีกคนหนึ่ง โอเค คลิปของชาวธาตุลมก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ